ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายติดหนึ่งในมาแรงแล้วนะครับโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับทางด้านบอสโจแล้วก็สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยนะครับเรียกได้ว่าติดหนึ่งในมาแรงคู่พ่อลูกกันเลยนะครับซึ่งทางด้านของยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับตอนนี้ติดหนึ่งในมาแรงหมวดหมู่ทั่วไปนะครับโอ้โหมาแรงสุดๆส่วนเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยยังติดหนึ่งในมาแรงอยู่ในหมวดหมู่เพลงเรียกได้ว่าเป็นคู่พ่อลูกมาแรงจริงๆเลยนะครับหลังจากที่หลายคนนะครับสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมยอดวิวแบบว่าปังขนาดนี้หนึ่งในมาแรงทำไมไม่มาสักทีนะครับบางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าบางช่องเนี่ยแค่ สองแสนวิวก็ติดในมาแรงแล้วทางด้านบอสโจนะครับเชื่อว่าตอนนี้กรี๊ดลั่นเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับหนึ่งในมาแรงคู่พ่อลูกกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหยินดีด้วยมากๆซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการบอกกับท่านผู้ชมไว้ <laughs> ตอนนี้พี่ออฟทักมาแล้วนะครับนะอ่ะพี่ออฟทักมาแล้วบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยท้ากับทุกคนเอาไว้ว่าจะทำทรงผมทรงที่ ดังกล่าวนะครับต้องคิดว่าต้องไปทำแบบในรายการแน่นอนนะเออนะครับทุกคนหลายคนท้าเอาไว้หลายอย่างมากตอนนี้ติดหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับได้อาจารย์แต่งเพลงที่แต่งได้ดีมากๆแล้วก็ต้องบอกว่า production ต่างๆ เอ็ม วี ต่างๆครับคือออกมาได้ดีมากๆนะครับรวมพลังกันครับระหว่างพี่เพชรสหรัฐกับทางด้านบอสโจครับทุกคนรวมพลังกันแล้วก็ต้องบอกว่า ฐาน เอฟ ซี เนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้วก็บวกด้วยกับฐาน เอฟ ซี ของทางพี่เพชรสหรัฐนะครับทำให้เพลงนี้นะครับขึ้นหนึ่งในมาแรงอุ้มข่าวกระแสคิดว่าไม่ยากนี่ <laughs> พอหนึ่งในมาแรงแล้วบอกไม่ยากเลยแล้วทุกคนเมื่อกี้ยังบอกว่าเอ๊ะกดนู่นกดนี่จริงๆแล้วนะครับหลายคนมาคอมเมนต์ในช่องอุ้มข่าวกระแสคือคือดีนะครับอุ้มมองว่าดีมากๆเหมือนกับว่าเป็น ความรู้ใหม่ๆนะครับบางคนบอกว่าอ่าเพลง เพลงของบอสโจเพลงใหม่เนี่ยนะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนี่ยครับทุกคนค่อนข้างที่จะมีการแบบว่าอ่า มีการแบบดื่มอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทำให้ Facebook หรือว่า YouTube คือทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยครับทุกคนอาจจะตรวจสอบค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับก่อนจะให้รางวัลอะไรสักอย่างเขาก็ต้องตรวจสอบแบบโอ้โหแต่ว่าอันนี้แบบหลายชั่วโมงมากเลยนะกว่าจะตรวจสอบเสร็จแต่พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเด้งขึ้นมาเลยหนึ่งในมาแรงนะทุกคนปังมากๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านบอสโจด้วยนะครับทุกคนเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี คือรวมพลังรวมใจกันเอาทำเอาแบบคู่พ่อลูกคือมาแรงทั้งคู่เลยนะครับคนละหมวดหมู่กันไปเลยยืนหนึ่งกันไปเลยนะสำหรับบอสโจกับอุ๋งอิงแล้วก็ขอให้เนาะทางด้านยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนี่ย นะครับครองอันดับหนึ่งไปยาวๆเลยนะครับหลายๆสัปดาห์เลยนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าเพลงนี้คุณภาพจริงๆแล้วเพลงนี้ทำให้เรานึกถึงเพลงจบแบบเท่ๆเหมือนเป็นการกลับมากอบกู้เอกราชอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางด้านบอสโจนะเพราะว่าเพลงฮักสาวคราวแม่เนี่ยนะครับซึ่งเหมือนกับว่าในช่วงนั้นเนี่ยปล่อยออกมาในช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโดนปิดกั้นอยู่นะครับในช่วงนั้นเนาะตอนนั้นก็คือดึงพี่เอมมี่แม็กซิมมาเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วคราวนี้นะครับไปปล่อยเป็นเพลงสุดท้ายเนาะก่อนจะมาเปิดช่องใหม่กับเพลง ฮักสาวคราวแม่ก็เลยทำให้เพลงนั้นเนี่ยยังไม่ได้แบบว่า ติดในมาแรงนะครับเนาะไม่ได้ติดหนึ่งในมาแรงนะทุกคนตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นสองในมาแรงนะครับแต่เพลงนี้นะครับอุ้มมองว่า มันมีหลายมันมีหลาย หลายท่อนหลายจังหวะที่ทำให้เพลงนี้นะครับเป็นเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายหูเนาะเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากฟังต่อได้เรื่อยๆนะครับด้วยน้ำเสียงของพี่เพชรสหรัฐด้วยแล้วก็เสียงของบอสโจด้วยซึ่งมีเอกลักษณ์กันคนละแบบเสียงพี่เพชรสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบว่าอ่าวาไรตี้ลูกทุ่งหน่อยนะครับส่วนทางด้านบอสโจเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็เหมือนจบแบบเท่ๆเลยเหมือนที่เราแบบเคยเคยคุ้นหูกันอยู่ที่แบบบอสโจเนี่ยร้องจบแบบเท่ๆคืออุ้มอิมคิดว่ามันเป็นแนวนั้นเลยก็เลยทำให้เพลงนี้ทะยานสู่หนึ่งในมาแรงได้ไม่ยากแล้วก็บวกด้วย เอ็ม วี นะครับ โอ้โหดึงศิลปินในวงเนาะมาอย่างแม่เหล็กเลยน้องออมแอมน้องอุ๋งอิงแล้วก็พระเอกรถแห่นะครับทุกคนที่เอามารวมตัวกันแล้วก็มาแสดง เอ็ม วี ร่วมกัน นะครับก็ดึงศักยภาพของคนในวงเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะได้ดีเลยอย่างน้องออมแอมเนี่ยน้องท้าทายความสามารถน้องมากๆในการแสดง เอ็ม วี นะซึ่งบทที่ ที่ทางน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยได้เขียนให้นะเป็นบทที่ร้องไห้ข้างเสาเหมือนกับว่าโดนโดนพังพังพิธีงานแต่งนะครับทุกคนแล้วก็อ่าคือคุณเพชรสารัตน์เนี่ยก็เป็นพระเอกเนาะในเรื่องแล้วก็แบบมาเมาต่อหน้าแล้วก็เหมือนกับยังมีความรักกันอยู่นะครับก็เลยทำให้เพลงนี้แบบยิ่งขยี้ไปอีกตอนท้ายครับทุกคนในช่วงที่น้องออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการร้องไห้ออกมาแล้วก็ต้องบอกว่า อุ๋งอิงนะครับอุ๋งอิงเนี่ยแทบจะไม่มีบทพูดเลยอุ๋งอิงเนี่ยเป็นบทที่อยู่ใน เอ็ม วี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแค่ออกมาแค่ไม่กี่นาที เป็นเสี้ยวของนาทีด้วยซ้ำแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็คือไปชื่นชมเนาะในความน่ารัก ซึ่งหลายคนชอบน้องโมเมนต์นี้โมเมนต์ที่ไม่แต่งหน้าโมเมนต์ที่หน้าแบ้ๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยชอบมากๆและตอนนี้ต้องบอกได้ว่า ยืนหนึ่งเหมือนเขายืนเมาเหมือนอ้ายเนี่ยตอนนี้คือชาวต่างชาติเนาะกำลังเริ่มเอาไป react กันแล้ว reaction กันแล้วแล้วก็เอามาแบบว่าแกะว่าบอสโจร้องอะไรว่าเขาแสดงเขาสื่อถึงอะไรนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับไปเผยแพร่เนาะให้กับประเทศนั้นๆเนี่ยได้รู้ว่าเอ๊ะสาวน้อยเนี่ยทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นแบบโหมิติใหม่มากๆที่ ปกติแล้วเนี่ยเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างประเทศต่างชาติต่างๆเนาะเขาก็จะ react เฉพาะเพลงที่มันมีกระแสแบบ มากๆจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แบบแค่ในประเทศไทยด้วยนะเขาก็จะเอาแบบ อายกตัวอย่างเลยคนไทยก็จะมีน้องมิลลิน้องลิซ่าที่เขาแบบเอาไป recap กันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสัปเหร่อเออสัปเหร่อเขาก็ไปไปอ่า reaction อยู่นะครับซึ่งเป็นหนังมาแรงมากๆนะครับแล้วก็แบบโอ้โหต่างชาติคือว้าวมากแล้วก็ล่าสุดนี่แหละนะครับที่เขามาสนใจหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจมากๆนะครับรู้สึกดีใจแทนบอสโจแล้วก็รู้สึกดีใจแทนคนเบื้องหลังเนาะก็หายเหนื่อยกันแล้ววันนี้เห็นพี่น้ำเพชรออกมาแบบลุ้นกันอยู่น้ำเพชรสตูดิโอเนาะซึ่งเป็นคนแบบว่าถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็ทำ production ต่างๆแล้วก็เขาก็อยากให้ผลงานของเขาเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงนั่นเองเพื่อจะได้เป็นแบบโปรไฟล์ต่อไปนะการติดหนึ่งในมาแรงเนี่ยหลายคนบอกว่าจะติดไปเพื่ออะไรมันก็เป็นโปรไฟล์ให้ได้เลยนะทุกคนอย่างเวลาเปิดตัวศิลปินอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างอุ๋งอิงติดหนึ่งในมาแรงใช่ไหมเขาก็จะประกาศเลยว่าเนี่ยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอ่าสาวน้อยมหัศจรรย์หนึ่งในมาแรงสิบวันติดต่อกันอะไรเงี้ยก็คือแบบโอ้โหทำให้คนด้านหน้าเวทีรู้สึกแบบมีพลังขึ้นมาศิลปินคนนั้นก็คือจะแบบว่าได้โปรไฟล์ขึ้นมาเลยซึ่งบอสโจก็หวังมากๆนะครับแล้วก็ดีใจกับกับบอสโจแล้วก็ทางพี่เพชรสหรัฐด้วยเนาะ ยืนหนึ่งเหมือนเขายืนเมาเหมือนอ้ายก็สมกับชื่อเพลงนะก็คือยืนหนึ่งจริงๆนะอ่ะสำหรับเพลงนี้นะครับทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับดีใจมากๆวันนี้เรามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเชื่อว่าบอสโจเนี่ยมาอ่านนะ นะครับมาอ่านคอมเมนต์ในช่องอิมด้วยนะครับ นะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทางด้านบอสโจด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสอีกเช่นเคยแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเริ่มอากาศเย็นแล้วฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้เดินทางไปไหนเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ